สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นส่วนงานวิชาการกลางของมหาวิทยาลัย มีบทบาทในการดำเนินการด้านการวิจัยและบริการวิชาการ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่และสร้างความยั่งยืนด้านศิลปวัฒนธรรม โดยในปัจจุบันมีอาคารที่ทำการอยู่สองวิทยาเขต คืออาคารหอศิลปวัฒนธรรมภาคใต้ วิทยาเขตปัตตานี และอาคารศูนย์ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรม วิทยาเขตหาดใหญ่ มีการดำเนินการทั้งในด้านของการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนา และถ่ายทอดสร้างสรรค์ ด้วยการปรับตัวในการดำเนินงานด้านศิลปะวัฒนธรรม ท่ามกลางกระแสสังคมและเศรษฐกิจโลก โดยการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมให้คงอยู่ ฟื้นฟู พัฒนา และต่อยอด โดยการใช้องค์ความรู้ทางวัฒนธรรมนำนวัตกรรมก่อให้เกิดรายได้ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และสร้างชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง บนพื้นฐานของการนำทุนทางวัฒนธรรม ก่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้วยพันธกิจที่สำคัญ ด้านการส่งเสริมและบูรณาการ นวัตกรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานทุนวัฒนธรรม สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา มีการดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ด้วยการเป็นสถาบันชั้นนำระดับชาติ ด้านวัฒนธรรมภาคใต้ เพื่อนวัตกรรมและสังคม ส่งเสริมและบูรณาการนวัตกรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนฐานทุนวัฒนธรรม ด้วยการนำมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลทางเศรษฐกิจ เป็นต้นทุนที่สามารถสร้างรายได้ให้สังคมอยู่ดีกินดี มีความมั่นคง เป็นกลไกที่สามารถนำรายได้เข้าสู่ท้องถิ่น และกระจายรายได้สู่ชุมชน การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจจากแหล่งมรดกวัฒนธรรม นอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้ชุมชน สามารถพัฒนาสร้างสรรค์และต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมเพื่อเพิ่มรายได้แล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูอัตลักษณ์ วิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมให้เข้มแข็ง และดำรงอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป การสร้างองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมโดยมีวิจัยเป็นฐาน บูรณาการกับการเรียนการสอน เป็นพันธกิจเพื่อสังคม ด้วยการนำองค์ความรู้จากงานวิจัยเพื่อใช้ประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม จากประสบการณ์วิจัยทางด้านวัฒนธรรมและทักษะความเชี่ยวชาญศาสตร์เฉพาะทาง สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาจึงได้เปิดสอนรายวิชาศึกษาทั่วไป กลุ่มสุนทรียศาสตร์และกีฬาให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ด้วยรายวิชาความงามนาฏศิลป์ไทย ศิลปะการรำโขน การแสดง การละเล่นพื้นบ้านภาคใต้ รายวิชาหัตถกรรมสร้างสรรค์ และรายวิชามหัศจรรย์ภูมิปัญญา นอกจากนี้ยังได้เตรียมการเปิดสอนหลักสูตรระยะสั้น การจัดการทุนทางวัฒนธรรม และหลักสูตรอื่นๆ ทั้งหลักสูตร non-credit และหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและประสบการณ์ด้านวัฒนธรรมให้กับเยาวชน และผู้สนใจทั่วไป การบริการวิชาการด้านวัฒนธรรมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้บนพื้นฐานพหุวัฒนธรรม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากภารกิจส่งเสริมและบูรณาการนวัตกรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์บนฐานทุนวัฒนธรรมแล้ว การสร้างองค์ความรู้ทางวัฒนธรรม โดยมีวิจัยเป็นฐาน ทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา ยังได้ทำหน้าที่บริการวิชาการด้านวัฒนธรรม และพัฒนาแหล่งเรียนรู้บนพื้นฐานพหุวัฒนธรรม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีโครงการและกิจกรรมที่จัดขึ้นตามประเพณี เทศกาล และโครงการฝึกอบรม การถ่ายทอดศิลปะและวัฒนธรรมแขนงต่างๆ มีแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญให้กับเยาวชนชายแดนใต้ ประกอบด้วย หอวัฒนธรรม หอศิลป์ภาคใต้ พิพิธภัณฑ์สามมิติ เรือนอำมาตย์โทพระยาพิบูลพิทยาภักดิ์ พิพิธภัณฑ์พระเทพยานโมรี พิพิธภัณฑ์ผ้าทอพื้นบ้านภาคใต้ พี เอส ยู Art Gallery และรวมถึงลานแสดงกลางแจ้ง และศูนย์หัตถศิลป์ เพื่อการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเยาวชน และผู้ประกอบการงานหัตถกรรมชุมชน การอนุรักษ์ ฟื้นฟูสืบสาน และพัฒนาศิลปะและวัฒนธรรม อันเป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาของชาติและสากล สถาบันกัลยาณิวัฒนา ได้สร้างความตระหนักรู้ จิตสำนึก ในคุณค่าศิลปะวัฒนธรรม แก่นักศึกษา บุคลากร เยาวชน และประชาชนทั่วไป เป้าหมายสำคัญเพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข ความดี ความงามในสังคม บนพื้นฐานองค์ความรู้วัฒนธรรมศึกษา ในฐานะที่เป็นวิถีชีวิต Culture as a way of life ที่เปิดกว้างสู่มนุษย์ทุกคนบนฐานของความเท่าเทียมและเคารพซึ่งกันและกัน ด้วยการจัดโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมความตระหนักรู้และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้กับนักศึกษา การเสริมสร้างคุณค่าแห่งวัฒนธรรมเพื่ออนุชนรุ่นหลังและขยายผลสู่การปลูกฝังสำนึกซื่อสัตย์มีวินัยใฝ่ปัญญาจิตสาธารณะและกิจกรรมการอนุรักษ์และทำนุบำรุงวัฒนธรรมให้แก่นักศึกษาบุคคลและประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่องด้วยศักยภาพและความพร้อมในการเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมสำหรับเยาวชนและสังคม จากพันธกิจดังกล่าวสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาจะมุ่งมั่นต่อภาระหน้าที่ในการวิจัยและบริการวิชาการเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่และความยั่งยืนด้านศิลปะวัฒนธรรมสู่สถาบันชั้นนำระดับชาติด้านวัฒนธรรมภาคใต้เพื่อนวัตกรรมและสังคม